ครับสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสารเนื้อเดียวต่อนะครับ เมื่อวานนี้เราศึกษาว่าสารเนื้อเดียวนั้นน่ะ มันจะมีองค์ประกอบที่มองเห็นแล้วกลมกลืนกันไม่มีส่วนใดที่ไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นเราเรียกสารนั้นว่าสารเนื้อเดียวแต่วันนี้นะครับในสารเนื้อเดียวเนี่ยบางทีมันก็มีคุณสมบัติที่ไม่เหมือนกันนะครับเราจะมาศึกษา จุดหลอมเหลวของสารบริสุทธิ์แล้วก็สารผสมซึ่งทั้งคู่เป็นสารเนื้อเดียวนะครับโดยมีจุดประสงค์ว่าเราจะเปรียบเทียบอุณหภูมิของเหลวที่เป็นสารบริสุทธิ์และสารผสมว่ามันมีแตกต่างกันอย่างไรนะครับโดยให้นักเรียนนะครับ ศึกษาใบงานนะครับใบงานเนี้ยเรามีอยู่ในหนังสือแล้วนะครับอยู่ในหน้าที่สิบเก้านะครับในหน้าที่สิบเก้าให้นักเรียนศึกษาเกี่ยวกับ จุดหลอมเหลวของสารบริสุทธิ์และสารผสมเป็นอย่างไรนะครับดูจากวิธีการดำเนินกิจกรรมนะครับ จะมีด้วยกันหนึ่ง สอง สาม สี่หัวข้อนะครับแล้วก็เขาจะมีตารางมาให้ให้นักเรียนเปรียบเทียบนะครับโดยมีสองตารางตารางแรกเป็นตารางจุดหลอมเหลวของแนฟทาลีน แนฟทาลีนก็เป็นสารบริสุทธิ์นะครับมีเพียงอย่างเดียวส่วน อันตารางที่สองเนี่ยเป็นของผสมระหว่างเบนโซอิกกับเนฟทาลีนก็มีสองอย่างมาผสมกันเราก็เรียกว่าของผสมแล้วนักเรียนมาเปรียบเทียบดูนะครับในตารางที่หนึ่ง จุดหลอมเหลวของเนฟทาลีนอย่างเดียวนะครับไม่ว่าครั้งหนึ่งครั้งสองหรือครั้งสามจะมีส่วนที่แคบหรือแทบไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแคบมากส่วนในตารางที่สองเนี่ย เป็นของผสมอุณหภูมิของการหลอมเหลวจะห่างกันประมาณสามองศาเซลเซียสสี่องศาเซลเซียสหรือแม้กระทั่งห้าองศาเซลเซียสนะครับก็จะเห็นว่ามันจะมีความแตกต่างตรงนี้เกี่ยวกับจุดหลอมเหลวเพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถจะสรุปได้ว่า จุดหลอมเหลวของสารบริสุทธิ์ช่วงอุณหภูมิจะแคบหรือไม่ก็คงที่หรือจุดหลอมเหลวของสารผสมช่วงอุณหภูมิจะกว้างนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนศึกษาจากตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับไปดูที่ใบงานนะครับในใบงานนะครับ ก็จะให้นักเรียนเมื่อศึกษาใบงานเสร็จแล้วก็จะให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับหน้าที่ยี่สิบนะครับแบบฝึกหัดท้ายบทหน้าที่ยี่สิบมันมีจำนวนอยู่ห้าข้อนะครับให้นักเรียนศึกษาจากข้อมูลหน้ายี่สิบด้วยนะครับเพื่อเป็นคำตอบนะครับก็ให้ส่งงานเข้ามาที่ไลน์ห้องม หนึ่งนะครับหรือคนไหนที่ไม่มี ไม่สามารถส่งรูปมาได้ก็มาส่งงานในวันศุกร์นะครับที่จะถึงนี้นะครับก็วันนี้ก็จะมีภาระงานเท่านี้นะครับก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ